อ่านพระคัมภีร์ 1 ปี หนึ่ง รอบ หนึ่ง พงศ์กษัตริย์บทที่ สิบถึงสิบเอ็ด ลูกาบทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อ ยี่สิบถึงสามสิบแปด ประจำวันอาทิตย์ที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันยี่สิบสอง ครับ หนึ่ง พงศ์กษัตริย์บทที่ สิบ พระราชินีแห่งเชบาเสด็จเยี่ยมซาโลมอน เมื่อพระราชินีแห่งเชบาทรงได้ยินกิตติศัพท์ของซาโลมอน อันเนื่องมาจากพระนามของพระยาเวห์ พระนางก็เสด็จมาทดสอบพระองค์ด้วยปัญหายุ่งยากต่างๆ พระนางเสด็จมายังกรุงเยรูซาเล็มพร้อมด้วยข้าราชกะข้าราชบริพารมากมาย กับฝูงอูฐบรรดาทุกเครื่องเทศ บรรทุกเครื่องเทศทองคำมากมาย อัญมณีล้ำค่า และเมื่อพระนางเสด็จมาถึงซาโลมอนแล้ว พระนางก็ทูลเรื่องในใจทุกประการต่อพระองค์ และซาโลมอนตรัสตอบปัญหาทุกข้อของพระนาง ไม่มีสิ่งใดซ่อนเร้นจากพระราชา ซึ่งพระองค์ทรงตอบพระนางไม่ได้ และเมื่อพระราชินีแห่งเชบาทรงเห็นพระสติปัญญาทั้งสิ้นของซาโลมอน และพระพระราชวังที่พระองค์ทรงสร้าง ทั้งอาหารที่โต๊ะเสวยกับที่นั่งของบรรดาข้าราชการ และการปรนนิบัติของพวกมหาดเล็ก ตลอดจนถึงเครื่อง แต่งกายของพวกเขาอีกทั้งพนักงานเชิญถ้วยเสวยของพระองค์รวมทั้งเครื่องบูชาเผาทั้งตัวของพระองค์ที่ทรงถวาย ณ พระนิเวศของพระยาเวห์ พระทัยของพระนางก็ตื่นตะลึงอย่างยิ่ง พระนางทูลพระราชาว่าข่าวคราวซึ่งหม่อมฉันได้ยินในประเทศของหม่อมฉัน เกี่ยวกับพระราชกิจและพระสติปัญญาของฝ่าพระบาทนั้นเป็นความจริง แต่หม่อมฉันไม่ได้ไม่ได้เชื่อถ้อยคำเหล่านั้นจนกระทั่งหม่อมฉันได้มาเฝ้าและเห็นด้วยตาของหม่อมฉันเอง ดูสิที่เขาบอกแก่หม่อมฉันก็ไม่ถึงครึ่งหนึ่ง พระสติปัญญาและความมั่งคั่งฝ่าพระบาทก็มากยิ่งกว่าข่าวคราวที่หม่อมฉันได้ยิน บรรดาคนของฝ่าพระบาทก็เป็นสุข บรรดาข้าราชการเหล่านี้ของฝ่าพระบาทก็เป็นสุข คือผู้ที่คอยปรนนิบัติเฉพาะพระพักตร์พระบาทเป็นประจำและฟังสติปัญญาของฝ่าพระบาท สาธุการแด่พระยาเวห์พระเจ้าของฝ่าพระบาท ผู้พอพระทัยในฝ่าพระบาท และทรงตั้งฝ่าพระบาทไว้บนบัลลังก์แห่งอิสราเอล เพราะพระยาเวห์ทรงรักอิสราเอลเป็นนิจ พระองค์จึงทรงแต่งตั้งให้ฝ่าพระบาทเป็นพระราชา เพื่อฝ่าพระบาทจะทรงอำนวยความยุติธรรมและความชอบธรรม และพระนางก็ถวายทองคำหนัก สี่พัน กิโลกรัม แด่พระราชา ทั้งเครื่องเทศอีกมากมาย และอัญมณีล้ำค่า ไม่มีเครื่องเทศเข้ามามากมายเหมือนอย่างที่พระราชินีแห่งเชบาถวายแด่พระพระราชาซาโลมอนอีกเลย ยิ่งกว่านั้นอีก กองเรือของฮีรามที่บรรทุกทองคำมาจากโอฟีร์ได้นำไม้จันทน์แดงมากมายและอัญมณีล้ำค่ามาจากโอฟีร์ และพระราชาทรงใช้ไม้จันทน์แดงทำเสาสำหรับพระนิเวศของพระยาเวห์และสำหรับพระราชวังของกษัตริย์และทำพิณเขาคู่และพิณใหญ่สำหรับพวกนักร้องจนทุกวันนี้ก็ไม่เคยมีไม้จันทน์แดงเข้ามาให้เห็นมากมายอย่างนี้อีก พระราชาซาโลมอนประทานแก่พระราชินีแห่งเชบาทุกอย่างที่พระนางทรงประสงค์ตามที่ทูลขอ นอกเหนือจากสิ่งที่ได้ประทานแก่พระนางแล้วด้วยพระทัยกว้างขวางของพระราชาซาโลมอน ดังนั้นพระนางก็เสด็จกลับไปยังแผ่นดินของพระนาง พร้อมกับพวกข้าราชการของพระนาง น้ำหนักของทองคำที่นำมาถวายซาโลมอนในปีหนึ่งนั้นเป็นทองคำหนักถึง สองหมื่นสามพัน กิโลกรัม นอกเหนือจากทองคำซึ่งมาจากพวกคนค้าขาย และจากสินค้าของพวกพ่อค้าและจากบรรดากษัตริย์แห่งอาระเบียและจากบรรดาเจ้าเมืองของแผ่นดิน พระราชาซาโลมอนทรงให้ เอาทองคำมาทุบเป็นโล่ใหญ่สองร้อยอันโล่อันหนึ่งใช้ทองคำหนักประมาณเจ็ดกิโลกรัม และพระองค์ทรงให้เอาทองคำมาทุบเป็นโล่เล็กสามร้อยอัน โล่อันหนึ่งใช้ทองคำหนักประมาณสองกิโลกรัมและพระราชาทรงเก็บโล่ไว้ในพระตำหนัก พาเลบานอน พระราชาทรงทำ พระที่นั่งงาช้างขนาดใหญ่และทรงบุด้วยทองคำบริสุทธิ์ พระที่นั่งนั้นมีบันไดหกขั้น ด้านบนพนักหลังของพระที่นั่งนั้นกลมและสองข้างของพระที่นั่งมีที่วางพระหัตถ์มีรูปสิงโตสองตัวยืนอยู่ข้างๆที่วางพระหัตถ์และมีรูปสิงโตอีกสิบสองตัวยืนอยู่บนข้างบันไดหกขั้นขั้นละสองตัวไม่มีราชอาณาจักรใดๆเคยทำสิ่งเหล่านี้เลย ด้วยทั้งสิ้นของพระราชาซาโลมอนทำด้วยทองคำและภาชนะทั้งสิ้นของพระตำหนักพลาเล บานอนนั้นนั้น ทำด้วยทองคำบริสุทธิ์ไม่มีที่ทำด้วยเงินเลยเงินนั้นถือเป็นของที่ไม่มีค่าอะไรในสมัยของซาโลมอน เพราะว่าพระราชามีกองเรือเมืองทาร์ชิชเดินทะเลพร้อมกับกองเรือของฮีราม กองเรือเมืองทาร์ชิชนำทองคำเงินงาช้างลิงและนกยูงมาสามปีต่อครั้ง ดังนั้นพระราชาโซโลมอนจึงยิ่งใหญ่กว่ากษัตริย์อื่นๆในโลกในเรื่องสมบัติและสติปัญญาและทั่วโลกและทั่วทั้งโลกก็แสวงหาที่จะเข้าเฝ้าซาโลมอนเพื่อจะฟังพระสติปัญญาซึ่งพระเจ้าประทานไว้ในพระทัยของพระองค์ ทุกคนก็นำเครื่องบรรณาการของเขามาคือภาชนะเงินและภาชนะทองเสื้อผ้าอาวุธเครื่องเทศม้าและล่อตามจำนวนกำหนดของทุกๆปี ซาโลมอนทรงสะสมรถบรรทุก และทหารม้า พระองค์ทรงมีรถรบ หนึ่งพันสี่ร้อย คัน และทหารม้า หนึ่งหมื่นสองพัน คน ซึ่งพระองค์ทรงให้ประจำอยู่ที่เมืองรถรบ และอยู่กับพระราชาในกรุงเยรูซาเล็ม และพระราชาทรงทำให้เงินในกรุงเยรูซาเล็มเป็นเหมือนก้อนหิน และทรงทำให้มีไม้สนสีดามากมาย เหมือนต้นมะเดื่อแห่งเนินเชเฟลา ม้าอันเป็นสินค้าเจ้าของซาโลมอนจากมาจากอียิปต์ และคูเอ และบรรดาพ่อค้าของพระราชาก็ได้ม้ามาจากคูเตตามราคา ส่วนรถรบที่มาจากอียิปต์คันหนึ่งมีราคาเป็นเงินหกร้อยเชเคล ม้าตัวหนึ่งมีราคาเป็นเงินหนึ่งร้อยห้าสิบเชเคล ดังนั้นโดยทางพวกพ่อค้าเขาก็ส่งออกไปยังกษัตริย์ทั้งปวงของคนฮิตไทและบรรดากษัตริย์ของซีเรีย หนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่สิบเอ็ด ความผิดพลาดของซาโลมอน พระราชาซาโลมอนทรงรักหญิงต่างชาติหลายคน นอกจากพระธิดาของฟาโรห์แล้ว มีหญิงโมอับ หญิงอัมโมน และหญิงเอโดม หญิงไซดอน และหญิงฮิตไท ซึ่งเป็นประชาชาติที่พระยาเวห์ตรัสกับคนอิสราเอลว่า พวกเจ้าอย่าแต่งงานกับพวกเขา หรืออย่าให้พวกเขามาแต่งงานกับพวกเจ้า เพราะพวกเขาจะหันจิตใจของพวกเจ้าไปตามพระต่างๆของเขาอย่างแน่นอน ซาโลมอนทรงติดพันหญิงเหล่านี้ด้วยความรัก พระองค์ทรงมีมเหสีเจ็ดร้อยคน และนางห้าม สามร้อยคน และบรรดามเหสีของพระองค์ก็หันพระทัยของพระองค์ไปเสีย ต่อมาเมื่อซาโลมอนทรงพระชราแล้วบรรดามเหสีของพระองค์ได้หันพระทัยของพระองค์ไปตามพระ อื่นๆ และพระทัยของพระองค์ไม่ภักดีต่อพระยาเวห์ พระเจ้าของพระองค์ไม่เหมือนอย่างพระทัยของดาวิดและพระราชบิดาของพระองค์ เพราะซาโลมอนทรงดำเนินตามเจ้าแม่อัชโทเรต พระของชาวไซดอนและตามพระมิลโคม สิ่งที่น่าเกลียดน่าชังของชาวอัมโมน ซาโลมอนจึงทรงทำสิ่งชั่วร้ายในสายพระเนตรของพระยาเวห์และไม่ได้ทรงดำเนินตามพระยาเวห์อย่างเต็มพระทัย ไม่เหมือนอย่างดาวิดพระราชบิดาของพระองค์ แล้วซาโลมอนได้ทรงสร้างปูชนียสถานสูงบนภูเขาที่อยู่ตรงข้ามกรุงเยรูซาเล็มสำหรับพระ เคโมสซึ่งเป็นสิ่งที่น่าเกลียดน่าชังของโมอับและสำหรับพระโมเลก ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าเกลียดน่าชังของคนอัมโมน พระองค์ทรงทำอย่างนั้น เพื่อมเหสีต่างชาติทั้งหมดของพระองค์ยิ่งเหล่านั้นได้พระ ได้เผาเครื่องหอมและถวายเครื่องสักการบูชาแก่บรรดาพระของพวกนาง พระยาเวห์กริ้วซาโลมอน เพราะพระทัยของท่านได้หันไปจากพระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอลผู้ทรงปรากฏแก่ท่านสองครั้งแล้ว และได้ทรงบัญชาท่านเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าท่านไม่ควรไปติดตามพระอื่นๆแต่ท่านไม่ได้รักษาพระบัญชาของพระยาเวห์ เพราะฉะนั้นพระยาเวห์ตรัสซาโลมอนว่า เพราะเจ้าทำเช่นนี้และเจ้าไม่ได้รักษาพันธสัญญาและกฎเกณฑ์ของเราซึ่งเราได้บัญชาเจ้า เราจะฉีกอาณาอาณาจักรเสียจากเจ้าอย่างแน่นอนและมอบให้ข้าราชการของเจ้า อย่างไรก็ตามเพื่อเห็นแก่ดาวิดบิดาของเจ้าเราจะทำให้เราจะทำให้ในสมัยของเจ้า แต่เราจะฉีกมันนอกจากมือบุตรของบุตรชายของเจ้าอย่างไรก็ดีเราจะไม่ฉีกอาณาจักรเสียทั้งหมดแต่เราจะให้ เผ่าหนึ่งแก่บุตรชายของเจ้าเพื่อเห็นแก่ดาวิดผู้รับใช้ของเรา และเพื่อเห็นแก่เยรูซาเล็มซึ่งเราได้เลือกไว้ บรรดาศัตรูของซาโลมอน พระยาเวห์ ทรงให้ปฏิปักษ์เกิดขึ้นต่อสู้ซาโลมอนคือฮาดัด คนเอโดม ท่านเป็นเชื้อกษัตริย์แห่งเอโดม เพราะเมื่อดาวิดอยู่ในเอโดมนั้นโยอาบผู้บัญชาการกองทัพได้ขึ้นไป ไปฝังผู้ที่ถูกฆ่าและได้ฆ่าชายทุกคนในเอโดมเสีย เพราะโยอาบและคนอิสราเอลทั้งสิ้นยังอยู่ที่นั่นหกเดือนจนกว่าเขาจะได้ตัดชีวิตชายทุกคนในเอโดม แต่ฮาดัดได้หนีไปอียิปต์พร้อมกับคนเอโดมบางคนผู้เป็นข้าราชการของบิดาท่านเวลานั้นฮาดัดยังเป็นเด็กเล็กๆอยู่ พวกเขาออกจากมีเดียนมีเดียนมายังปาลานพาคนจากปาลานที่มากับเขาทั้งหลายเข้าไปยังอียิปต์และเข้าเฝ้าฟาโรห์กษัตริย์แห่งอียิปต์และพระองค์ประทานบ้านหลังหนึ่งแก่ฮาดัดและทรงกำหนดให้ได้รับปันอาหารและประทานที่ดินให้ท่านด้วย และฮาดัดเป็นที่โปรดปรานของฟาโรห์ฟาโรห์จึงประทานน้องสาวของมเหสีของพระองค์เองคือน้องสาวของ พระราชินีทาทาเปเนสให้เป็นภรรยาของท่าน และน้องสาวของท่าน เปเนสก็คลอดบุตรชายคือเกนูบัตแก่ท่านและทาเปเนส ให้เขาหย่านมในวังของฟาโรห์และกูนูบัตอยู่ในวังของฟาโรห์ในหมู่โอรสของ ฟาโรห์แต่เมื่อฮาดัดอยู่ในอียิปต์ได้ยินว่าดาวิดล่วงลับไปอยู่กับบรรพบุรุษของพระองค์แล้วและโยอาบผู้บัญชาการกองทัพก็สิ้นชีวิตแล้วฮาดัดจึงทูลฟาโรห์ว่าโปรดให้ข้าพระบาทไปแต่ข้าพระบาทจะกลับไปประเทศของข้าพระบาทแต่ฟาโรห์ตรัสกับท่านว่าท่านอยู่กับเราท่านขาดอาหารหรือท่านจึงหาทาง ที่จะกลับไปประเทศของท่านและท่านทูลพระองค์ว่าไม่ขาดอะไรพะยะค่ะแต่ขอให้ข้าพระบาทไปเถิด พระเจ้าทรงให้ปฏิปักษ์อีกคนหนึ่งเกิดขึ้นต่อสู้ซาโลมอน คือเรโซนบุตรของเอลียาดา ผู้ที่หนีไปจากฮาดัดเอเซอร์ กษัตริย์แห่งโสบา เจ้านายของตน เมื่อดาวิดเข่นฆ่าชาวโสบานั้น เรโซนได้รวบรวมผู้คนให้อยู่กับเขา และได้กลายเป็นหัวหน้าของกองปล้น พวกเขาไปอาศัยอยู่ในเมืองดามัสกัสและครอบครองเมืองดามัสกัส เขาเป็นปฏิปักษ์ของอิสราเอลตลอดรัชสมัยของซาโลมอน และการก่อการร้าย เหมือนที่ฮาดัดได้ทำและเขาเกลียดชังอิสราเอลและไม่ปกครองซีเรีย เยโรโบอัม ก่อการกบฏเยโรโบอัมบุตรเนเนบัต คนเอฟราอิมจากเมืองเสเรดา ข้าราชการคนหนึ่งของซาโลมอน บรรดาของท่านเป็นหญิง มารดาของท่านเป็นหญิงม่ายชื่อเสรุอา ท่านได้กบฏต่อพระราชาด้วย ต่อไปนี้เป็นสาเหตุที่ท่านกบฏต่อพระราชา คือซาโลมอนทรงสร้างป้อมมิลโล และและอุดรอยแยกของกำแพงนครดาวิด พระราชาบิดาของพระองค์ เยโรโบอัมเป็นนักรบกล้าหาญ เมื่อซาโลมอนทรงเห็นว่าชายหนุ่มคนนั้นเป็นคนขยัน จึงตั้งใจให้ดูแลแรงงานทั้งสิ้นที่ถูกเกณฑ์มาจากพงศ์พันธุ์ของโยเซฟ ต่อมาในเวลานั้น เมื่อเยโรโบอัมออกจากกรุงเยรูซาเล็ม อาหิยาผู้เผยพระวจนะชาวชีโล ได้พบท่านกลางทาง อาหิยาคลุมกายด้วยเสื้อคลุมใหญ่ ด้วยเสื้อคลุมใหม่ และทั้งสองคนก็อยู่ลำพังในทุ่งนา แล้วอาหิยาก็จับเสื้อคลุมใหม่ที่สวมอยู่ฉีกออกเป็นสิบสองชิ้น และท่านพูดกับเยโรโบอัมว่า ท่านจงเอาไปสิบสิบชิ้น เพราะพระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัสดังนี้ว่านี่แน่เรากำลังจะฉีกอาณาจักรจากมือของซาโลมอนและจะให้เจ้าสิบเผ่า แต่เขาจะมีเผ่าหนึ่งเพื่อเพื่อเห็นแก่ดาวิดผู้รับใช้ของเราและเพื่อเห็นแก่เยรูซาเล็มเมืองซึ่งเราเลือกจากเผ่าทั้งหมดของอิสราเอล เพราะเขาทอดทิ้งเราไม่นมัสการเจ้าแม่อัชโชเลตไปนมัสการเจ้าแม่อัชโชเลต เพราะพระของชาวไซดอน เคโมสพระพระของโมอับและมิลโคมพระของอัมโมนและไม่ดำเนินในทางของเราคือทำสิ่งที่ชอบในสายตาของเราอีกทั้งไม่รักษากฎเกณฑ์และกฎหมายของเราไม่เหมือนอย่างดาวิดบิดาของเขา อย่างไรก็ตามเราจะไม่เอาอาณาจักรทั้งหมดไปจากมือเขาแต่เราจะให้เขาเป็นผู้ครอบครองชีวิตตลอดชีวิตของเขาเพราะเห็นแก่ดาวิดผู้รับใช้ของเราผู้ที่เราเลือกไว้ผู้รักษาบัญญัติและกฎเกณฑ์ของเรา แต่เราจะเอาอาณาจักรไปจาก มือบุตรชายของเขาและจะยอมให้เจ้าสิบเผ่า เราจะให้เผ่าหนึ่งแก่บุตรชายของเขา เพื่อดาวิดผู้รับใช้ของเราจะมีประทีปดวงหนึ่งต่อหน้าเราตลอดเวลาในเยรูซาเล็ม เมืองซึ่งเราเลือกให้ตัวเองเพื่อประดิษฐานชื่อของเราไว้ที่นั่น เราจะเอาตัวเจ้าและเจ้าจะปกครองทุกอย่างที่ใจของเจ้าประสงค์ และเจ้าจะเป็นกษัตริย์เหนืออิสราเอล และถ้าเจ้าเชื่อฟังทุกสิ่งที่เราบัญชาเจ้า และดำเนินใน ในทางทั้งหมดของเรา และทำสิ่งที่ชอบธรรมในสายตาของเรา โดยรักษากฎเกณฑ์และบัญญัติของเรา เหมือนอย่างดาวิดผู้รับใช้ของเราเราได้ทำ แล้วเราจะอยู่กับเจ้าและจะสร้างราชวงศ์ที่มั่นคงให้เจ้าเหมือนที่เราได้สร้างให้ดาวิด และเราจะให้อิสราเอลแก่เจ้า เพราะเหตุนี้เราจะให้ความทุกข์ใจแก่เชื้อ เชื้อสายของดาวิดแต่ไม่ใช่ตลอดไป ดังนั้นโซโลมอนจึงทรงหาช่องทางที่จะประหารเยโรโบอัมเสีย แต่เยโรโบอัมได้ลุกขึ้นหนีไปอียิปต์ไปยังชิชักกษัตริย์อียิปต์และอยู่ในอียิปต์จนกระทั่งโซโลมอนสิ้นพระชนม์ โซโลมอนสิ้นพระชนม์ส่วนพระราชกิจนอกนั้นของโซโลมอน และทุกสิ่งที่พระองค์ทรงทำและพระสติปัญญาของพระองค์ ได้บันทึกไว้ในหนังสือพระราชกิจของโซโลมอน ไม่ใช่หรือ และเวลาที่โซโลมอนทรงครองราชย์ในกรุงเยรูซาเล็ม เหนืออิสราเอลทั้งสิ้นนั้นคือสี่สิบปี และซาโลมอนทรงล่วงลับไปอยู่กับบรรพบุรุษของพระองค์และเข้าเฝ้า พระศพไว้ในนครดาวิดพระราชบิดาของพระองค์และเย ยะเรโฮโบอัมพระราชโอรสของพระองค์ก็ขึ้นครองแทน อ่านพระคัมภีร์หนึ่งปีหนึ่งรอบนะครับ ลูกาบทที่ยี่สิบเอ็ด ข้อที่ยี่สิบถึงสามสิบแปด การทรงพยากรณ์เรื่องกรุงเยรูซาเล็มถูกทำลาย เมื่อพวกท่านเห็นกองทัพมาโอบล้อมกรุงเยรูซาเล็มจงรู้ว่าวิบัติวิบัติของเมืองนั้นใกล้เข้ามาแล้วและเวลานั้นให้คนที่อยู่ในแคว้นยูเดียหนีไปบนภูเขาและคนที่อยู่ในเมืองให้ออกจากที่นั่น และคนที่อยู่นอกเมืองอย่าให้เขาเข้ามาในเมือง เพราะว่าเวลานั้นเป็นวันแห่งการลงโทษเพื่อจะให้สิ้น สิ่งสารพัดที่เขียนไว้นั้นสำเร็จในวันเหล่านั้นวิบัติแก่หญิงที่มีครรภ์หรือมีลูกอ่อนกินนมอยู่เพราะว่าจะมีความทุกข์ร้อนใหญ่หลวงของแผ่นดินและพระพิโรธจะ ตกแก่ชนชาตินี้ พวกเขาจะล้มลงด้วยความคมดาบและจะต้องถูกกวาดต้อนไปเป็นเชลยของทุกประชาชาติและคนต่างชาติจะเหยียบย่ำกรุงเยรูซาเล็มจนกว่าเวลากำหนดของคนต่างชาตินั้นจะครบ การเสด็จมาของบุตรมนุษย์จะมีหมายสำคัญที่ดวงอาทิตย์ที่ดวงจันทร์และที่ดวงดาวทั้งหลายและบนแผ่นดินนั้นชาติต่างๆก็จะมีความทุกข์ร้อนและความฉงนสนเท่ห์ เพราะเสียงกึกก้องของทะเลและคลื่น มนุษย์จะสลบสลายไปเพราะความกลัวเนื่องจากสังหรณ์ถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในโลก เพราะว่าบรรดาสิ่งที่มีฤทธานุภาพในท้องฟ้าจะสะเทือน สะเทือนสะท้าน และ เมื่อนั้นพวกเขาจะเห็นบุตรมนุษย์เสด็จมาในเมฆด้วยฤทธานุภาพและพระและรัศมีพระรัศมีอันยิ่งใหญ่ เมื่อเหตุการณ์เหล่านั้นเริ่มจะเกิดขึ้นนั้น จงลุกขึ้นยืน แล้วผงกศีรษะขึ้น เพราะว่าการไถ่ตัวพวกท่านใกล้จะมาถึงแล้ว บทเรียนจากต้นมะเดื่อ พระองค์ตรัสอุปมามาแก่พวกเขาว่าจงดูต้นมะเดื่อและต้นไม้ ทั้งหลายเถิด เมื่อผลิใบท่านก็เห็นด้วยตัวเอง และรู้อยู่ว่าฤดูร้อนใกล้จะมาถึงแล้ว เช่นนั้นแหละเมื่อท่านทั้งหลายเห็นเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้น ก็ให้รู้ว่าแผ่นดินของพระเจ้าใกล้จะมาถึงแล้ว เราบอกความจริงกับพวกท่านว่าคนในยุคนี้จะไม่ล่วงลับไปจนกว่าทุกสิ่งจะเกิดขึ้น ฟ้าและดินจะล่วงไป แต่บรรดาถ้อยคำของเราจะไม่สูญหาย คำเตือนให้ระวัง จงระวังตัวให้ดีเกรงว่าใจของท่านจะเต็มล้นไปด้วยการเสเพล การเมาเหล้าและการห่วงกังวลถึงชีวิต แล้วเวลานั้นจะมาถึงโดยไม่คาดฝัน เหมือนอย่างกับดัก เพราะว่าวันนั้นจะมาถึงทุกคนที่อยู่ทั่วพื้นแผ่นดินโลก แต่จงเฝ้าระวังอยู่ทุกเวลา จงอธิษฐานเพื่อพวกท่านจะมีกำลังรอดพ้นเหตุการณ์ทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นนั้น และจะยืนอยู่ต่อหน้าบุตรมนุษย์ได้ พระองค์ทรงสั่งสอนให้ในบริเวณพระวิหารในเวลากลางวัน และในเวลากลางคืน พระองค์เสด็จไปออกประทับบนภูเขาที่มีชื่อว่ามะกอกเทศ ประชาชนทุกคนก็มาหาพระองค์ในบริเวณวิหารแต่เช้าตรู่เพื่อจะฟังพระองค์